พามาชมหม่อนนะครับผม หลังจากที่ลิใบลิกิ่งออกนะครับ ตัดยอดนะครับ ก็จะมีลูกออกมาให้ชมแล้วนะครับผม ลูกออกมาพร้อมตายอดนะครับ สวยงามนะครับ ใครที่ ปลูกหม่อนแล้วไม่มีลูกออกนะครับ ไม่มีผลนะครับ ทำวิธีนี้เลยนะครับผม วิธีการรีใบออกให้หมดนะครับ รีใบออกให้หมดนะครับ ตัดยอดนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับผม ไม่ต้องกลัวตายนะครับ ผ่านไป14-15วันนะครับ ยอดจะออกมาพร้อมกับผลนะครับผม ใครที่ดูคลิปที่ผ่านมานะครับ ของเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวนะครับ ครับ ก็จะมีวิธีครับ ตัดยอดตัดใบ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ เราจะทำคลิปวิดีโอนะครับดีๆมีสาระนะครับผม ให้ดูชมเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม